จริงๆผมว่าทั้งสองหน่วยงานคุยกันนานแล้วนะครับนานแล้วแล้วก็ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะเลยเพราะว่า Travel Tech แล้วก็เรื่องของตัว MICE รวมทั้งธุรกิจโรงแรมเนี่ย คงต้องใช้นวัตกรรมในรูปแบบใหม่ที่ว่าเราจะต้องตอบสนองเรื่อง New Normal ดังนั้นในส่วนของสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนที่ NIA เราดูแลเรื่องของตัวการพัฒนานวัตกรรมในรายสาขาเนี่ยมันก็เหมาะเจาะกันเพราะว่า บุคลากรรุ่นใหม่ที่จะต้องผลิตออกไปสู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ย น่าจะเป็น ตัวนวัตกรที่สำคัญมากเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาตัวธุรกิจท่องเที่ยวเยอะมากนะครับและตอนนี้มีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกันตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่รวมทั้งมีบุคลากรในอุตสาหกรรมโรงแรมที่ออกไปแล้วสามารถทำนวัตกรรมได้เพราะเมื่อก่อนเป็นสาขาที่ใช้นวัตกรรมเป็นหลักนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ แน่นอนนะครับก็คงเป็นเรื่องของการสนับสนุนตัวในเชิงการพัฒนาน้องๆนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันเนี่ยให้รู้จักเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้นแล้วก็สามารถนำเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาเป็นโครงการที่พัฒนาต่อได้จริงนะครับเพราะว่าสำนักงานเราเน้นเรื่องของการปฏิบัติ แน่นอนสถาบัน ส่วนในส่วนของโรงแรมเนี่ยก็แน่นอนเป็นเรื่องของการปฏิบัติอยู่แล้วมันจะต่างจากหน่วยงานวิชาการอื่นที่เน้นเรื่องของการวิจัยการสอนอย่างเดียวสอนและปฏิบัติเนี่ยวิทยาลัยดุสิตเนี่ยผมว่าน่าจะชัดเจนมากเลยนะครับคิดนวัตกรรมแล้วนำไปสู่การใช้จริงๆได้ครับ
แล้วทางวิทยาลัยดุสิตหลังจากได้มีการประชุมความร่วมมือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนนักศึกษาบ้าง
คงจะนำเข้าไปเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็เน้นเรื่องของการปฏิบัตินะครับในภาคบริการแล้วก็การได้ร่วมมือกับทาง NIA เนี่ยจะทำให้เรื่องของการนำนวัตกรรมเนี่ยเข้าไปใช้ในภาคบริการได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับช่วงโควิดหรือว่าอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันคงทำให้เรื่องของภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับในการบริการต่างๆก็คงต้องเปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างความคิดนะครับสร้างนวัตกรรมทำให้ บัณฑิตเนี่ยนะครับมีความสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราจะไปใช้การบริการมันคงไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับการนำนวัตกรรมเข้ามาเนี่ยนะครับเอามาเชื่อมโยงกับหลักสูตรนะครับมาทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับซึ่งเติบโตขึ้นไปเนี่ยจะไปเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับแล้วก็ไปใช้ประโยชน์นะครับไปทำธุรกิจได้นะครับแล้วก็ไปก่อให้เกิด ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศต่อไปด้วยนะครับจริงๆเราได้เริ่มมาพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มคุยกับทาง NIA นะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็คงจะทำให้ชัดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจะไม่ได้มีแค่ศิษย์เก่าด้วยไม่แค่มีแค่นักศึกษาด้วยนะครับยังมีศิษย์เก่าอีกนะครับที่ตอนนี้เข้าไปอยู่ในเรื่องของสตาร์ทอัพเนี่ยนะครับซึ่งก็ให้ความสนใจอยู่นะครับคงจะนำเข้ามานะครับเข้ามาสร้างเข้ามาปูพื้นกันใหม่นะครับแล้วก็จะได้ทำให้เขากลับไปในใช้งานในภาคธุรกิจได้ครับที่เราคุยกันอยู่นะครับว่า นักศึกษาในส่วนหนึ่งนะครับคนที่เพิ่งจบไปนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่า นี่เป็นปีแรกนะครับที่เด็กจบไปแล้วเกิดความท้าทายอย่างมากนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวคงต้องมาเพิ่มพูนความรู้เข้าเหมือนกันนะครับ จะมีจริงๆและศิษย์เก่าที่จบไปเนี่ยบางทีเราเห็นวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับจบไปคิดว่าเขาไปทำงานโรงแรมอย่างเดียวนะซึ่งจริงๆภาคบริการเนี่ยมันมากกว่าโรงแรมนะซึ่งศิษย์เก่าหลายคนเนี่ยออกไปก็ไปอยู่ในส่วนของสตาร์ทอัพเหมือนกันซึ่งศิษย์เก่าจำนวนนี้นะครับอาจจะเป็นส่วนที่กลับเข้ามาซึ่งเราก็มีทางสมาคมศิษย์เก่าเนี่ยนะครับคอยเชื่อมโยงอยู่เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการจัดคอร์สอบรมต่างๆให้ศิษย์เก่าอยู่แล้วนะซึ่งเรื่องทาง พอได้ทำงานกับทาง NIA เนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันครับ